สวัสดีค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะคะ มื้อนี้สรรหามาฝากก็มาพบพ้อพี่น้องอีกคือเก่านะคะ ก็ยังมาพบพ้อกันในคลิปต่ำหูกต่ำหมี่อยู่นะคะ คลิปนี้จะมาตอบคำถามเนาะ คำถามที่พี่น้องถามมา มีบางคนนะคะ ถามมาว่า หูกผืนหนึ่ง 2 เมตรนี่ ใส่หลอดจักหลอดนะคะ ใส่หลอดจักหลอดเนาะนะคะ ใส่หลอดจักหลอดเนาะพี่น้อง สำหรับนี่เนาะ ยกตัวอย่างนี่ก็คือผืนนี่เฮาต่ำเสร็จแล้วแล้วนะคะ ผืนนี้ต่ำเสร็จแล้วแล้วเนาะ อันนี้ก็คือไหมคั่นระหว่างโต่งระหว่างผืนเนาะ จุดสิ้นสุดฮอดไหมแล้วนะคะ ก็โดยเฉลี่ยแล้วก็ประมาณซิ่นผืนหนึ่งก็ประมาณ 2 เมตรเนาะ เมตร 90 ถึง 2 เมตร ก็แล้วแต่ผู้อ้วนผู้จ่อย ผู้อ้วนผู้ผอมเนาะ แล้วแต่ผู้เฮ็ดใส่เจ้าของ หรือว่าผู้เฮ็ดถ้าจำหน่าย ถ้าขายนะคะ ถ้าขายก็สิอยู่ประมาณมาตรฐานเนาะ เมตร 90 หรือว่า 2 เมตรเนาะ สำหรับมีผู้ถามมาก็ว่าใส่จักหลอด มีจักหลอด ถ้าเฮ็ดแบบนี้นะคะ เฮ็ดเป็นหลอดแบบนี้นะคะ ก็ถือโอกาสมาเฮ็ดคลิปตอบพี่น้องเลยนะคะ สำหรับซิ่นผืนนี้เนาะ หรือว่าโดยรวมๆทั่วๆไปแล้วนี่ รวมๆทั่วๆไปนี่ก็คือประมาณสิเฮ็ดไว้ 40 หลอดนะคะ ในมี 25 ลำ ส่วนมากสิมาตรฐานอยู่ เฮ็ดเพื่อเหลือเพื่อขาดไว้ประมาณ 40 หลอด 40 หลอดนะคะ อันนี้ก็เฮ็ดไว้ 40 หลอดคือกันนะคะพี่น้อง อันนี้ก็มี ลายนี้ก็ 25 ลำเหมือนกัน เฮ็ดไว้ 40 หลอด เฮ็ด 40 หลอด อันนี้ก็คือส่วนที่เหลือนะคะ เหลือ 5 หลอด เหลือ 5 หลอดก็คือมีซิ่นผืนนี้ 35 หลอดเนาะ 35 หลอดนะคะพี่น้อง แต่ว่าก็บ่ได้ตายโตนะคะ บ่ได้ตายโต ขึ้นอยู่กับเส้นไหม เส้นไหมพร้อมนะคะ ถ้าเส้นไหมเส้นใหญ่ก็บ่ถึงนี่นะคะ หรือว่าถ้าเส้นไหมเส้นน้อยๆ เส้นน้อยๆ เส้นไหมน้อยน้อยนี่ มันก็สิหลายกว่า 35 หลอดนะคะ เพิ่นก็เลยเฮ็ดไว้เพื่อเหลือเพื่อขาดเนาะ เพื่อมันขาดมันหาย 40 หลอด โดยประมาณนะคะ สรุปแล้วก็คือ 40 หลอด สำหรับมาตรฐานที่สรรหามาฝาก หรือว่าคนแถวนี้เพิ่นเฮ็ดนะคะ จะค้นไว้ประมาณ 40 หลอดเนาะ มาตอบคำถามพี่น้องนะคะ แต่ว่าสำหรับเส้นใหญ่ เส้นใหญ่ๆ อย่างเช่นไหมลืบ เพิ่นต่ำไหมลืบ เพิ่นเอาไหมลืบมาต่ำเฮ็ดหมี่นี่ จะบ่ถึงนะคะ เพราะว่าไหมลืบมันเส้นใหญ่เนาะ อยู่ที่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็อยู่ที่การค้นหมี่พร้อม ถ้าค้นหมี่ 25 ลำนี่ก็ 25 ลำนี่ก็คือประมาณ 40 หลอดเนาะ เฮ็ดไว้ หรือว่า 36 37 38 โดยประมาณ โดยการต่ำได้ผืนหนึ่ง ก็สิอยู่ที่ขึ้นที่ว่า ลำของมี่หัวนั่นนี่ ลำของมี่หัวนั่นนี่สิจักลำนะคะ สมมุติว่ามันหลายลำเนาะ 30 กว่าลำ หรือว่า 40 ลำจั่งซี้ พี่น้อง เพิ่นก็สิเฮ็ด มันก็สิเป็นการลดหลอดลงมาอีกนะคะ น้อยลำก็คือสิได้เฮ็ดหลายหลอด น้อยลำได้เฮ็ดหลายหลอด หลายลำได้เฮ็ดน้อยหลอด ลดหลอดลงมา ลดหลอดลงมานะคะ แต่ว่าเฮามาถัวเฉลี่ย มื้อนี้เฮามาถัวเฉลี่ยว่า 25 ลำ เอา 25 ลำเป็นเกณฑ์เนาะ ให้พี่น้องไปคร่าวๆเบิ่งเอา เฉลี่ยกันเบิ่งเอานะคะ ว่าถ้าสิเฮ็ด คิด หรือว่าบ่เฮ็ดก็คิดว่า ซิ่นผืนหนึ่ง ถ้าเกิดมันต้องฮู้พร้อมว่าซิ่นผืนนั้นลายนั้นมันมีจักลำ จักลำ มันมีจักลำพร้อมนะคะ ถ้าหลายลำ ถ้าเพิ่นค้นหลายลำก็คือได้ลดหลอดลง เพราะว่าถ้ามันหลายลำก็คือลายมันใหญ่ มันก็ขยายความกว้างของแต่ละลายออกไป มันก็สิได้เฮ็ดน้อยหลอดนะคะ ในหลอดนั่นก็สิเต็มลาย ลายสิใหญ่ ประมาณนี้ ก็หลายอย่างนะคะ รายละเอียดก็สิมีหลายอยู่เนาะพี่น้อง มีหลายอยู่ แต่ว่าก็ถ้าเคยเฮ็ด ถ้าเฮาทำความเข้าใจก็เฮ็ดได้คือเก่านะคะ สำหรับคลิปนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็มาตอบคำถามพี่น้องนะคะ ที่ถามเข้ามาเรื่อยๆนะคะ สรรหามาฝากก็พิมพ์ตอบไป แต่ว่าก็บ่เคยมาเฮ็ดคลิปตอบจักเทื่อนะคะพี่น้อง คลิปนี้ก็ถือโอกาสตอบเลยเนาะ เฮ็ดคลิปตอบพี่น้องไปในโตเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้ ถ้าให้เอา 25 ลำเป็นเกณฑ์นะคะ อันนี้สรรหามาฝากมาเอา 25 ลำเป็นเกณฑ์ พื้นๆ ยืนพื้นนึง ก็คือเอา 25 ลำเป็นเกณฑ์ 25 ลำก็ประมาณ 40 หลอด สรุปแล้วนะคะ 40 หลอดเนาะ เพื่อเหลือเพื่อขาด แต่ 40 นี่บ่ค่อยเบิดดอกพี่น้อง เพื่อเส้นน้อยอีหลีนะคะ 40 หลอดนี่ มันก็คือเพื่อเส้นน้อยแล้ว ไหมเส้นน้อยแล้วนะคะ เพิ่นก็สิเฮ็ดเหลือไว้ ก็เหลือนิดๆหน่อยๆก็ดีกว่าบ่เต็มผืนนะคะ ถ้าเต็มผืนแล้วมันก็บ่มีทางแก้นะคะ บ่มีทางแก้เนาะ หวังว่าพี่น้องก็คือสิเข้าใจนะคะ ตอบให้แล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าพี่น้องเข้าใจละนะคะ คิดว่าละเอียดนะคะ ถ้าบ่เข้าใจจั่งใดก็ถามอีกได้ ถามอีกได้นะคะพี่น้อง คอมเมนต์ถามได้จ้ะ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์เนาะพี่น้องนะ ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับสรรหามาฝากด้วยนะคะ ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่ง กดติดตามพร้อมแล้วพี่น้อง กดติดตามให้นำแน่นะคะ เพราะว่าคนเข้ามาดูครึ่ง เกือบไม่ถึงครึ่งนะคะ บ่ได้ติดตามให้กับช่องเลยนะคะพี่น้อง ติดตามให้ด้วยเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการตั้งกล้องทำคลิปจักหน่อยหนึ่งนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วจ้า อยู่ดีมีแฮงนะคะ สุผู้สุคน สวัสดีค่ะ